ส่องยอดฟอลโล่ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทยในอินสตาแกรมชาวเน็ตอดใจไม่ไหวเลขสวยมาก เมื่อเวลา 10:30 น.นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยถึงผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการข้อมูลเวลา 17:20 น.ของวันที่ 15 พฤษภาคมรายงานผลการออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมมีผู้มาใช้สิทธิ์ 39,284,752 คนจากประมาณ 52 ล้านกว่าคนพรรคก้าวไกลแบบ โดยสสแบ่งเขต 113 ที่นั่งและคะแนนบัญชีรายชื่อมีคะแนน 14,233,895 คะแนน ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางด้านทิมพิธาว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทยได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับลูกสาวน้องพิพิมพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า We got this ซึ่งก็มีทางด้านอดีตภรรยาต่ายชุติมาได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าชุดถูกใจเขาละพร้อมกับทางด้านคนบันเทิงอีกมากมายที่เข้าไปแสดงความยินดีมียอดไลค์ทะลุ 400,000 เลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ทิมพิธาได้ลงสมัครเลือกตั้งเป็นแคนดิเดตนายกนับวันก็ดูเหมือนว่าจะยิ่งฮอตถึงขั้นมีด้อมส้มเป็นของตัวเองกับวลีเดียวส้มรักพ่อพ่อก็รักส้ม เรียกได้ว่าตอนนี้ฮอตไม่แพ้ดาราเลยก็ว่าได้และเราจะพาไปส่องยอด follow ทิมพิธาในอินสตาแกรมที่พุ่งไปถึง 999 follow เลยซึ่งชาวเน็ตหลายๆคนก็เห็นว่าเลขสวยอดใจงวดนี้ไม่ได้จริงๆเลยจ้า